สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เป็นการบันทึก คำบรรยายของผมอาจารย์ลอยหล้าชิตเดชะ เป็นตอนที่ 69 วันที่บันทึกนี้ตรงกับวันที่ 12 มิถุนายน พ.ศ. 2568 การบรรยายตอนที่ 69 นี้ จะกล่าวถึงเรื่องของปฏิจจสมุปบาทเป็นตอนที่ 9 เนื้อหาของตอนนี้จะกล่าวถึง อวิชชาและวิชชา ตอนที่ 68 ที่ผ่านมาได้อธิบายถึงอวิชชาว่าคืออะไร สำคัญอย่างไร และวิธีวิปัสสนาเพื่อขจัดอวิชชา จะต้องวิปัสสนาอย่างไร ตอนที่ 69 นี้จะอธิบายถึงอวิชชาที่เกี่ยวข้องกับสภาวธรรมตัวอื่นว่ามีอะไรบ้าง อวิชชาเป็นสภาวธรรมตัวแรกในวงจรปฏิจจสมุปบาท ที่เป็นเชื้อกิเลสที่ฝังอยู่ในจิต ส่งผลให้สภาวธรรมตัวอื่นในวงจรปฏิจจสมุปบาทเกิดขึ้น ในขณะเดียวกัน อวิชชาเป็นสภาวธรรมตัวสุดท้ายในสังโยชน์10ประการ ที่เป็นเชื้อกิเลสที่ฝังอยู่ในจิต จนส่งผลให้ผู้นั้นเกิดอารมณ์เกิดความคิดเกิดการกระทำที่เรียกว่าสังโยชน์ขึ้นมา หากเมื่อใดที่เราสามารถกำจัดอวิชชาให้จางลง อวิชชาในส่วนที่เกี่ยวข้องกับสังโยชน์ข้อนั้น เมื่อถูกกำจัดลงจนหมด สังโยชน์ข้อนั้นก็จะไม่เกิดขึ้นอีก การกำจัดหรือละสังโยชน์ของแต่ละคน จะขึ้นอยู่กับพื้นฐาน การสั่งสมทาน ศีล สมาธิและปัญญาของผู้นั้น ดังนั้นการละสังโยชน์จึงไม่ได้ เรียงลำดับตามหัวข้อ ยกตัวอย่างเช่น การละสังโยชน์3ข้อแรกเพื่อขึ้นสู่พระโสดาบัน บางท่านอาจละข้อวิจิกิจฉาได้ก่อนเป็นลำดับแรก ตามด้วยสีลัพพตปรามาส แล้วจึงละสักกายทิฏฐิได้เป็นต้น หรือบางท่านอาจจะละสักกายทิฏฐิได้ก่อนเป็นลำดับแรก ตามด้วยละวิจิกิจฉา แต่ท่านยังขาดการสำรวมไม่ระมัดระวัง ยังเกิดสีลัพพตปรามาสโดยไม่รู้ตนเองอยู่ จึงยังสำเร็จเป็นพระโสดาบันไม่ได้ การละสังโยชน์ที่เหลือก็เช่นกัน แต่ละท่านก็อาจ ละข้อใดข้อหนึ่งได้ก่อนหลังแตกต่างกันไป ยกเว้นข้ออวิชชาและมานะซึ่งจะละได้ยากสุดจึงมักจะถูกละได้หลังสุด ในตอนที่ 68 ได้กล่าวไว้ว่าการละอวิชชาท่านจะต้องวิปัสสนาสอนจิต ให้เข้าใจและเห็นความไม่เที่ยงของอายตนะภายนอกทั้งหก อันได้แก่ รูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะและธรรมารมณ์ ให้เข้าใจและเห็นความไม่เที่ยงของอายตนะภายในทั้งหกคือตา หู จมูก ลิ้น กายและใจ ให้เข้าใจและเห็นความไม่เที่ยงของผัสสะทั้งหกคือผัสสะที่เกิดขึ้นทางตาทางหู ทางจมูกทางลิ้นทางกายและทางใจ ให้เข้าใจและเห็นความไม่เที่ยงของวิญญาณที่เกิดจากผัสสะทั้งหก คือวิญญาณทางตา วิญญาณทางหู วิญญาณทางจมูก วิญญาณทางลิ้น วิญญาณทางกายและวิญญาณทางใจ ให้เข้าใจและเห็นความไม่เที่ยงของสุขเวทนา ทุกขเวทนา อทุกขมสุขเวทนาที่เกิดจากผัสสะทั้งหก วิปัสสนาสอนจิตให้เข้าใจและมองเห็น ว่าทุกสิ่งที่กล่าวมา ล้วนประกอบมาจากธาตุทั้งสิ้น เมื่อทุกสิ่งประกอบมาจากธาตุจึงมีความไม่เที่ยง มีความแปรปรวน มีการเกิดดับ มีการแปรเปลี่ยน มีการสลายไปเป็นเรื่องธรรมดา การวิปัสสนาเพื่อละอวิชชา เพื่อกำจัดอวิชชาตามที่บรรยายมานั้น จะทำให้จิตของท่านปล่อยวางไม่ยึดติด ไม่สนใจ ไม่ใส่ใจในอายตนะภายนอกทั้งหก ในอายตนะภายในทั้งหก ในผัสสะทั้งหก ในวิญญาณทั้งหก เมื่อใดที่จิตของท่านปล่อยวางสิ่งที่กล่าวมาทั้งหมด ได้ จิตไม่ยึดติด ไม่สนใจ ไม่ใส่ใจ อุปทานในสิ่งต่างๆก็จะไม่มี ก็จะไม่เกิดขึ้น ทำให้จิตของท่านจะไม่เกิดสุขเวทนา เกิดทุกขเวทนา และเกิดอทุกขมสุขเวทนาขึ้นมา จิตของท่านจะวางเฉยในทุกสิ่ง ไม่เกิดการปรุงแต่ง ตัณหาจึงไม่เกิดขึ้น และส่งผลให้สภาวธรรมตัวอื่นของวงจรปฏิจจสมุปบาทที่ต่อเนื่องกันไม่เกิดขึ้น เมื่อใดก็ตามที่ท่านฝึกจิตจนมีสติที่เข้มแข็ง จนจิตวางเฉยในผัสสะที่เกิดขึ้นตลอดเวลาได้แล้ว โดยจิตของท่านไม่หวั่นไหว จิตไม่กระเพื่อม จิตไม่เกิดเวทนาใดๆขึ้นมาได้อีก เมื่อนั้นวงจรปฏิจจสมุปบาทก็จะไม่สามารถดำรงอยู่ได้ และไม่สามารถ เกิด วงจรปฏิจจสมุปบาทขึ้นใหม่ได้อีกต่อไป การเกิดผัสสะเป็นเรื่องธรรมชาติที่ท่านควบคุมไม่ได้ ท่านไม่สามารถบังคับควบคุมไม่ให้อายตนะภายในกระทบกับอายตนะภายนอกได้ การที่ตาของท่านมองเห็นสิ่งต่างๆ เป็นเรื่องปกติ การที่หูของท่านได้ยินเสียงต่างๆถือเป็นเรื่องปกติ สิ่งที่ท่านจะควบคุมได้มีเพียงอย่างเดียว คือควบคุมใจไม่ให้เกิดการปรุงแต่งจนเกิดเป็นเวทนา อันจะนำไปสู่การเกิดตัณหาและเกิดอุปทาน การฝึกเพื่อให้จิตวางเฉยในอายตนะภายนอก ให้เริ่มต้น โดยการไม่สร้างเจตนาจดจ่อ ไม่สนใจในอายตนะภายนอกนั้น ยกตัวอย่างเช่น ท่านไปเดินห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ทันสมัย มองไปทางใดก็ดูแปลกตา สวยงามทันสมัย ดูโออาน่ามอง เมื่อเดินดูร้านค้าสินค้าต่างๆถูกจัดวางเป็นระเบียบ ดูสวยงามน่ามองน่าซื้อ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าเป็นของใช้ ร้านอาหารก็จัดร้านสวยงามน่านั่ง มีภาพจำลองอาหารไว้ด้านหน้าร้าน มีพนักงานยืนเชิญชวนทุกคนที่เดินผ่าน สิ่งที่กล่าวมาทั้งหมดล้วนเป็นสิ่ง ที่จะกระตุ้นให้ท่านสนใจ ให้ท่านเกิดเจตนาในการเข้าไปสัมผัสลิ้มลอง และซื้อสินค้านั้น การฝึกจิตเริ่มต้นจึงควรอยู่ในที่สัปปายะ ฝึกคุมจิต ให้ระลึกรู้ทันความคิด รู้ทันอารมณ์ รู้ทันการกระทำของตน เพื่อสร้างสติให้เข้มแข็ง คนที่กำลังสติไม่เข้มแข็ง ยกตัวอย่างเช่นเด็กเล็ก เมื่อเราพาไปเที่ยวสถานที่ต่างๆ กลับถึงบ้านแล้วจิตก็ยังคงปรุงแต่งอยู่ อยากกลับไปเที่ยวอีก แม้ขณะนอนหลับยังละเมอและฝันถึง โดยปกติแล้วเมื่อใดก็ตามที่อายตนะภายใน คือตามองเห็นอายตนะภายนอกคือรูปต่างๆ อันได้แก่คนสัตว์สิ่งของวัตถุสิ่งของต่างๆ ที่ดูแปลกตา ไม่คุ้นเคย เมื่อนั้นจิตของผู้นั้นย่อมเกิดเจตนาสนใจ ใคร่รู้จักในสิ่งนั้น และจิตก็จะปรุงแต่งจนเกิดเวทนาเป็นความชอบเป็นความสุข หรือเป็นความไม่ชอบเป็นความรังเกียจ เป็นความทุกข์หรือเฉยๆต่อสิ่งนั้น อันทำให้เกิดเป็นตัณหาและอุปทานตามมา นั่นเอง สำหรับบุคคลทั่วไปหากเห็นแล้วชอบสิ่งใดบางคนก็จะซื้อหา แสวงหามาเป็นเจ้าของทั้งที่สินค้าบางอย่างไม่มีความจำเป็น บางครั้งสินค้าบางอย่างเรามีอยู่แล้วแต่ก็ซื้อมาเก็บไว้จนเกินความจำเป็น แต่หากเป็นผู้ปฏิบัติธรรมที่ฝึกจิตจนปล่อยวางได้แล้ว จะมองทุกสิ่งไม่มีความสำคัญใดๆจะมองสิ่งต่างๆจากประโยชน์และความจำเป็นในการใช้ในชีวิตประจำวัน และจำเป็นในการดำรงชีวิตเท่านั้น ยกตัวอย่างเช่นจะมองเสื้อผ้า ว่าใช้เพื่อปกปิดร่างกายให้ความอบอุ่น และเหมาะสมกับการใช้งานของตนเท่านั้น ไม่ได้มองว่าจะต้องเลือกซื้อเสื้อผ้าที่ต้องออกแบบสวยงามต้องใช้วัสดุอย่างดีเลิศ ต้องมียี่ห้อต้องมีราคา เพื่อให้คนอื่น มามองตน เพื่อให้คนอื่นมาชื่นชมตน ดังนั้นหากเราหมั่นฝึกจิตจนควบคุมจิตตนเองไม่ให้เกิดเจตนาจดจ่อในอายตนะภายนอก ทั้งหกคือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะและธรรมารมณ์ได้เมื่อใด และเห็นถึงความไม่เที่ยงมองเห็นว่าอายตนะภายนอกทั้งหมดนั้น ล้วนเป็นเพียงธาตุ เมื่อนั้นการปรุงแต่งก็จะไม่เกิดขึ้นเวทนาทั้งสามย่อมไม่เกิดขึ้น เมื่อเวทนาไม่เกิดขึ้นตัณหาก็ย่อมไม่เกิดขึ้น และสภาวธรรมอื่นๆที่เกิด ต่อเนื่องจากตัณหาย่อมไม่เกิดขึ้น สิ่งที่ฝึกควบคุมได้ยากที่สุดก็คือ การควบคุมผัสสะทางใจที่จะส่งผลให้จิตเกิดสังขารปรุงแต่ง ให้จิตเกิดอารมณ์ ต่างๆสิ่งนี้จะต้องใช้ระยะเวลา ในการฝึก เมื่อใดที่จิตท่านมีกิเลสที่เบาบางลง จากผลของการวิปัสสนา ตามแนวทางของสติปัฏฐาน4ที่ถูกต้องแล้ว เมื่อระดับฌานของท่านสูงขึ้นผัสสะทางใจก็จะลดน้อยลงไปตามลำดับของฌานที่สูงขึ้น ต่อไปจะขออธิบายคำว่าวิชชา วอแหวนสรีชอช้างสองตัวสระอา วิชชา3และวิชชา8ให้เข้าใจ คำแรกคือวิชชา วิชชาคืออะไร วิชชาคือความรู้ในทุกข์ ในเหตุให้เกิดทุกข์ในความดับทุกข์ในทางที่ให้ถึงความดับทุกข์หรือความรู้ในอริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนั่นเอง วิชชาในอีกลักษณะหนึ่งก็คือความรู้ชัด ซึ่งรูปรู้ชัดซึ่งเหตุเกิดแห่งรูปรู้ชัดซึ่งความดับแห่งรูปรู้ชัดซึ่งปฏิปทาอันให้ถึงความดับแห่งรูป ความรู้ชัดซึ่งเวทนาซึ่งสัญญาซึ่งสังขารซึ่งวิญญาณ ความรู้ชัดซึ่งเหตุเกิดแห่งเวทนา เหตุเกิดแห่งสัญญาเหตุเกิดแห่งสังขารเหตุเกิดแห่งวิญญาณ ความรู้ชัดซึ่งความดับแห่งเวทนา ความดับแห่งสัญญาความดับแห่งสังขาร และความดับแห่งวิญญาณ ความรู้ชัดซึ่ง ปฏิปทาอันให้ถึงความดับแห่งเวทนา ให้ถึงความดับแห่งสัญญาให้ถึงความดับแห่งสังขารและให้ถึงความดับแห่งวิญญาณ หรือ ความรู้ชัดในขันธ์ห้านั่นเอง ความรู้ชัดในที่นี้จะเป็นความรู้ชัดที่ได้จากการวิปัสสนาจนเกิดเป็นปัญญาญาณ มิได้หมายถึงความรู้จากการอ่านจากการฟังพระไตรปิฎกซึ่งเป็นความรู้ที่ผู้นั้นยังไม่ได้นำมาวิปัสสนาเพื่อพิสูจน์ยืนยันด้วยตนเอง วิชชาจะเกิดขึ้นได้ เมื่อท่านผู้นั้นได้กำจัดอวิชชาในเรื่องใดได้แล้ว วิชชาหรือปัญญารู้ในเรื่องนั้นจึงจะเกิดขึ้น ต่อไปจะขอกล่าวถึงคำที่สองคือวิชชาสาม วิชชาสามก็คือความรู้แจ้งที่เป็นคุณวิเศษสามประการอันได้แก่ 1. ปุพเพนิวาสานุสติญาณ หรือการระลึกชาติได้ 2. จุตูปปาตญาณ คือการรู้การเกิดและการตายของสัตว์โลกทั้งหลาย ทั้งที่เป็นคนเป็นสัตว์ หรือเป็นดวงจิตในภพภูมิต่างๆว่าเกิดและตายด้วยเหตุใด เกิดแล้วไปไหนตายแล้วไปไหน ข้อ 3 อาสวัคยญาณความรู้ที่เป็นปัญญารู้วิธีทำให้สิ้นอาสวะ คำที่ 3 ก็คือวิชชา8วิชชา8ก็คือความรู้แจ้งที่เป็นคุณวิเศษ8ประการที่เกิดขึ้น เมื่อผู้นั้นมีจิตเป็นสมาธิบริสุทธิ์ปราศจากกิเลส จิตทรงอยู่ในอารมณ์ที่บริสุทธิ์ได้ต่อเนื่องโดยไม่มีนิวรณ์มารบกวน จิตตั้งมั่นไม่หวั่นไหวแล้วผู้นั้นน้อมจิตกำหนดถึงคุณวิเศษ ด้านใดด้านหนึ่งสิ่งนั้นก็จะปรากฏขึ้น อันได้แก่ 1. วิปัสสนาญาณ เป็นความรู้แจ้งในการวิปัสสนา ว่าต้องทำเช่นไร เมื่อจิตเป็นสมาธิตั้งมั่น แล้วน้อมจิตวิปัสสนาจนรู้ชัดว่ากายของเรานี้ ประกอบกันขึ้นเป็นรูปร่างจากธาตุสี่ จากมหาภูตรูปสี่ เกิดมาจากบิดามารดา ร่างกายเติบโตขึ้นจากการเติมธาตุสี่เข้าไปต่อเนื่องทุกวัน จนเติบโตไปตามวัย จากเด็กสู่วัยชรา สุดท้าย ธาตุสี่นี้ก็ต้องสลายตัวแยกตัว กลับคืนสู่ธรรมชาติ วิญญาณของเราต้องอาศัยอยู่ในกายนี้อยู่ในรูปขันธ์นี้ วิปัสสนาญาณจะเป็นญาณรู้แจ้งในการพิจารณาร่างกายเพื่อละสักกายทิฏฐิ ซึ่งมีรายละเอียด มาก ผมได้เคยบรรยายไว้ครบถ้วนแล้ว อันที่สองก็คือมโนมยิทธิญาณ เป็นคุณวิเศษ ที่เมื่อจิตเป็นสมาธิตั้งมั่น แล้วผู้นั้นน้อมจิตไปเพื่อเนรมิตกายที่เกิดแต่ใจ กล่าวคือเนรมิตกายในหรือกายทิพย์ให้เคลื่อนไปสถานที่ต่างๆจะไปสวรรค์ก็ได้ไปนรกก็ได้ไปในที่ที่เราต้องการก็ได้ หรือที่เรียกว่าฤทธิ์ทางใจ หรือ ถอดจิตนั่นเอง วิชาอันที่สามคืออิทธิ วิทยาน หรืออิทธิวิธีญาณ เป็นคุณวิเศษที่เมื่อจิตเป็นสมาธิตั้งมั่นแล้ว เมื่อผู้นั้นเจริญอิทธิบาทสี่อันประกอบด้วย ฉันทะและสังขารเป็นประธาน วิริยะและสังขารเป็นประธาน จิตตะและสังขารเป็นประธาน วิมังสาและสังขารเป็นประธาน ผู้นั้นย่อมอบรมข่มจิตทำให้จิตอ่อน ควรแก่การงานในอิทธิบาทสี่ประการนี้ จากนั้น ตั้งกายไว้ในจิตบ้าง ตั้งจิตไว้ในกายบ้าง น้อมจิตไปด้วยความสามารถแห่งกายบ้าง น้อมกายไปด้วยความสามารถแห่งจิตบ้าง อธิษฐานจิต ด้วยความสามารถแห่งกายบ้างอธิษฐานจิตด้วยความสามารถแห่งจิตบ้าง เมื่อนั้น ผู้นั้นย่อมสามารถหน่วงสุขสัญญาและละหุสัญญาลงในกาย ได้ ก็คือจิตจะเบา นะครับจิตจะโปร่ง เมื่อผู้นั้นน้อมจิตไปเพื่ออิทธิ วิทยาน ผู้นั้นย่อมแสดงฤทธิ์คือคนเดียวเป็นหลายคนก็ได้ หลายคนเป็นคนเดียวก็ได้ทำให้ปรากฏตัวก็ได้ทำให้หายตัวไปก็ได้ จะทะลุฝาทะลุกำแพง ทะลุภูเขาก็ได้ ผุดขึ้นหรือดำลงในแผ่นดินก็ได้ เดินไปบนน้ำเหมือนเดินบนแผ่นดินก็ได้ นั่งขัดสมาธิเหาะไปในอากาศก็ได้ จะรูปคำพระจันทร์จะรูปคำพระอาทิตย์ ด้วยฝ่ามือก็ได้ หรือจะท่องไปจนตลอดพรหมโลกในทุกดินแดนก็ได้ วิชา8ข้อที่4คือทิพยโสตธาตุญาณ เป็นคุณวิเศษด้านหูทิพย์ที่เมื่อจิตเป็นสมาธิตั้งมั่นแล้วน้อมจิต ไปเพื่อทิพยโสตธาตุญาณหรือหูทิพย์ จะได้ยินเสียงสองชนิดคือเสียงของดวงจิต และเสียงของมนุษย์ที่อยู่ไกลและใกล้ได้ วิชา8ข้อที่5คือเจโตปริยญาณ เป็นคุณวิเศษด้านกำหนดรู้จิตของคนและสัตว์ รู้ว่าผู้อื่นคิดอะไรอยู่รู้ว่าผู้อื่นจะพูดอย่างไร รู้ว่าผู้อื่นกำลังมีอารมณ์ใด มีอารมณ์ราคะหรือไม่มีโทสะหรือไม่มีโมหะหรือไม่รู้ว่าผู้อื่นมีจิต หดหู่เศร้าหมองหรือไม่รู้ว่าผู้อื่นฟุ้งซ่านหรือไม่ และฟุ้งซ่านเรื่องใดอยู่ รู้ว่า ผู้นั้นมีฌานอยู่ในระดับใดรู้ว่าผู้นั้นทรงอารมณ์อยู่ในสมาธิหรือไม่ เป็นต้น วิชา8ข้อที่6บุพเพนิวาสานุสติญาณเป็นคุณวิเศษด้านระลึกชาติ ที่เมื่อจิตเป็นสมาธิตั้งมั่นแล้ว น้อมจิตไปเพื่อระลึกชาติของตนเองของผู้อื่นของสัตว์อื่น และของดวงจิตอื่น ก็สามารถจะรู้ได้ ซึ่งการระลึกชาติแต่ละท่านจะย้อนระลึกชาติได้จำนวนชาติแตกต่างกันไป ตั้งแต่ชาติเดียวจนเป็นแสนชาติ หรือระลึกย้อนไปถึงกำเนิดของดวงจิตดวงนั้นตั้งแต่ชาติแรก ระลึกรู้ว่าแต่ละชาติเกิดเป็นชายเป็นหญิงชื่ออะไรอยู่ในดินแดนใด มีวรรณะอย่างไรจุติจากภพนั้นไปเกิดในภพอื่นเป็นเช่นไร หรือเคยเกิดในภูมิที่ไม่ใช่มนุษย์ เมื่อใด รวมถึงระลึกรู้ลักษณะทั่วไปและชีวประวัติเบื้องต้น ซึ่งการระลึก จะละเอียดมากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับกำลังฌานของแต่ละคน วิชา8ข้อที่7คือทิพจักขุญาณ เป็นคุณวิเศษด้านตาทิพย์ ที่เมื่อจิตเป็นสมาธิตั้งมั่นแล้วน้อมจิตไปจะเห็นดวงจิตต่างๆเห็นที่กำลังจุติหรือเคลื่อนจากรูปขันธ์ที่กำลังเกิด ทั้งจิตที่เป็นพรหมเป็นเทวดาเป็นมนุษย์เป็น เดรัจฉานเป็นเปรตเป็นอสุรกาย เป็นสัมภเวสี เป็นสัตว์นรก และดวงจิตในภูมิต่างๆ เห็นกรรมที่เป็นตัวกำหนดให้ดวงจิตที่มีกายทุจริต วจีทุจริต มโนทุจริต กล่าวร้ายพระอริยะ มีจิตมิจฉาทิฏฐิ แล้วชักชวนผู้อื่นให้ร่วมทำกรรมตามความเห็นผิด ซึ่งกรรมเหล่านี้จะเป็นตัวกำหนดให้จิตดวงนั้นตายแล้วไปเกิดในอบายภูมิ ในทางตรงกันข้ามจะเห็นดวงจิตที่ประกอบกายสุจริต วจีสุจริต มโนสุจริต ไม่กล่าวร้ายพระอริยะ มีจิตเป็นสัมมาทิฏฐิ และชักชวนผู้อื่นให้สร้างสั่งสมแต่ความดีที่เป็นกุศลทั้งหลาย ดวงจิตเหล่านี้เมื่อตายไป จะบังเกิดในสวรรค์ บังเกิดในสุคติภูมิ ผู้ที่มีกำลังตาทิพย์ที่ละเอียดบริสุทธิ์ จะรู้ เห็นชัดถึงดวงจิต ทั้งดวงจิตขั้นต่ำและดวงจิตชั้นสูงทุกดวง และรู้ถึงกรรมที่ส่งผลให้แต่ละดวงจิตต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในภพภูมิต่างๆ เปรียบเหมือนคนที่ยืนอยู่บนตึกสูงตรงทางแยก เมื่อมองลงมาย่อมมองเห็นผู้คน เดินเข้าเดินออกจากบ้านจากอาคาร มองเห็นผู้คนเดินไปมาทุกคนได้ วิชา 8 ข้อที่ 8 คืออาสวะขยญาณ เป็นคุณวิเศษด้านปัญญาเพื่อนำไปสู่การหลุดพ้น รู้ชัดความเป็นจริง ว่าทุกข์คืออะไร อะไรคือเหตุให้ทุกข์เกิดขึ้น รู้ชัดว่าทุกข์ดับได้อย่างไร และต้องใช้วิธีใดในการดับทุกข์อย่างถาวร รู้ชัดในอาสวะ รู้ชัดในเหตุที่ทำให้อาสวะเกิดขึ้น รู้ชัดว่าอาสวะดับอย่างไร และรู้ชัดถึงวิธีดับอาสวะให้หมดไปอย่างถาวร เมื่อเกิดปัญญารู้ชัดทั้งหมดตามความเป็นจริงแล้ว จิตผู้นั้นย่อมหลุดพ้น จากกามาสวะ ความใคร่ความกำหนัดในกาม ย่อมหลุดพ้นจากภวาสวะ ความพอใจความเพลิดเพลิน ความกำหนัดในภพ ย่อมหลุดพ้นจากอวิชชาสวะ ความเขลาอันเกิดจากทิฏฐาสวะ ความเห็นผิดทั้งหลาย เมื่อใดที่จิตหลุดพ้นจากอาสวะทั้งสี่นี้ได้แล้ว เมื่อนั้นจิตจึงจะหลุดพ้น ซึ่งผู้นั้นก็จะรู้ได้ด้วยตนเอง ว่าหลุดพ้นแล้ว รู้ชัดด้วยตนเองว่าชาติของตนได้สิ้นสุดแล้ว ทำกิจที่ควรทำเสร็จแล้ว วิชา8นี้ต้องอาศัยการฝึกฝนจนชำนาญไม่อาจเกิดขึ้นได้เอง แต่ที่บางคนสามารถมีขึ้นเองได้เช่น มีตาทิพย์หรือหูทิพย์นั้นเกิดจากผู้นั้นเคยฝึกสำเร็จมาแล้วในอดีตชาติ สิ่งนี้จึงติดอยู่ในจิตเมื่อใดที่ทำจิตให้นิ่งน้อมจิตไปถึงสิ่งที่ประสงค์ ก็สามารถที่จะมองเห็นหรือสื่อสาร เกิดเป็นหูทิพย์ตาทิพย์ขึ้นมาได้ วิชา8จากข้อที่1ถึงข้อที่7สามารถเกิดขึ้นได้กับผู้ฝึกจิต ในระดับที่ต่ำกว่า อริยะคือ ฌาน8ลงมา ยกเว้นข้อที่8ที่เป็นคุณวิเศษด้านปัญญาจะเกิดได้กับพระอริยะ คือพระโสดาบันขึ้นไปเท่านั้น การฝึกฝนให้เกิดวิชาในข้อ1ถึงข้อที่7นั้น จะอาศัยพื้นฐานจากการฝึกกสิณ ซึ่งจะขอไม่บรรยายรายละเอียดในเรื่องนี้ กล่าวโดยสรุปก็คือวิชา8เกิดจากการฝึกจนจิตมีกำลังเข้มแข็ง ฝึกจนธาตุสี่ในกายและในจิตของเรามีกำลังเข้มแข็งมากกว่าธาตุสี่ในธรรมชาติ ผู้นั้นจึงสามารถ ที่จะ เชื่อมต่อและควบคุมธาตุสี่ในตัวเรา และธาตุสี่ที่อยู่นอกตัวเราได้นั่นเอง ตอนนี้จะขอจบการบรรยายไว้เพียงเท่านี้ ส่วนที่กล่าวไว้ในตอนต้นว่า อวิชชาเป็นสภาวธรรมตัวแรกในวงจรปฏิจจสมุปบาท ขณะเดียวกันอวิชชาเป็นสภาวธรรมตัวสุดท้ายใน สังโยชน์10ประการ อวิชชาทั้งสองตัวนี้ เหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไร จะนำไปอธิบายโดยละเอียด ในตอนต่อไป ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ